ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์ต้น ค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องเจ๊หมวยเบิกบานนะคะ แต่ตอนนี้หมวยมาทำช่องเป็นของตัวเองแล้วนะคะ ก็คือช่องข่าว MBB TV News นะคะ ซึ่งมาทำข่าวเราก็ทำในเหมือนเดิมนะคะ ทุกครั้งที่เจออาจารย์ต้นก็หมวยกับอาจารย์ต้นรู้จักกันมาหลายปีแล้วนะคะ
ครับ ครับ
ทุกครั้งที่เจอก็จะขอพรอาจารย์ต้น อย่างเช่นวันนี้นะคะอวยพรช่องใหม่ให้หมวยหน่อยค่ะ
ได้นะครับ ถือว่าวันนี้วันดีด้วยวันมงคลด้วย28
ค่ะ
วันเสาร์เนาะเรียกว่าเลขศาสตร์ได้เลยนะครับ
จ้า
ก็เรียกว่า 28 ความเฮงดังปังรวยมานะครับ ก็ขอให้ช่อง MBB TV News นะครับ เดี๋ยวรับพรมหาโอมเฮงดังปังรวยให้กับผู้ที่ติดตามช่อง MBB TV News ด้วยกันนะครับ โอ้ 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 เปิดองค์การ ผ่านฟ้า มหาฤทธิ์ ลงลิขิตเลขยันต์ ยังหวังผล เพิ่มคาถากำกับด้วยเวทมนต์พาท่านพ้นภัยพิบัติในเร็ววัน โอ้ เปิดมหาเวทมหามนตรา เปิด16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14เมืองบาดาลเปิดมหาจักรวาลหมื่นแสนแดนโลกธาตุเปิดมหาเฮงมหาดังมหาปังมหารวยแด่ผู้ติดตามช่อง MBB TV News แห่งนี้ด้วยเถิด สาธุโอมสาธุโอมสาธุโอม
สาธุสาธุกราบขอบพระคุณอาจารย์ต้นมากๆนะคะ
ครับสาธุสาธุครับ
ฝากติดตามด้วยนะคะ
ครับ
หมวยดำเนินงานการมาเป็นบรรณาธิการข่าวแล้วก็เป็นผอ.ทั้งหมดนะคะควบคุมเว็บไซต์ทั้งหมดนะคะด้วยช่องข่าว MBB TV News โดยเจ๊หมวยเบิกบานนะคะฝากด้วยนะคะท่านผู้ชมฝากอาจารย์ต้นด้วยนะคะ
ครับได้ครับครับสวัสดีครับครับ